Wow.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลิ้นจี่ขยี้หมวย EP ที่ 14 แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องลิ้นจี่ด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกมทองแห่งคเณศค่ะ แตกไม่แตกเอ่ย มาลุ้นกันค่ะทุกคน จะแตกไหมนะ ลุ้นช่วยกันจ้า โอเค เบ็ดเราอยู่ที่ 10 บาทนะคะทุกคนค่ะ ว้าว เราได้รางวัลก้อนโตนะคะเมื่อกี้ เลิศอยู่เด้อ เราได้ขนมหวานจ้า ขนมหวานหรือว่าทอง โอเค ไปกันต่อค่ะทุกคน เกมนี้คือเห็นคนเล่นเยอะมากนะคะ แตกไหมนะ โอเค ได้อยู่ ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ เลิศ ได้เจเด้อ ไปอีกจ้า โอเค อยากได้ scatter อ่ะ ได้ A ไปก่อนจ้า ไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ ลุ้นกันอีกจ้า จะได้ไหมนะ จะได้หรือเปล่า ปั่นกันไปเรื่อยๆจ้า เอา A ไปก่อน <laughs> มานแต่ A เว้ย ไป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  จะได้ไหม ได้นะคะทุกคนค่ะ เราได้ free spin
Deposit photos music.
12 ครั้งนะคะ ไปค่ะลุ้นกันค่ะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย จะได้เท่าไหร่
Deposit photos music.
รางวัลก้อนโตเท่าไหร่คะ 63 บาทนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะ เหลืออยู่ 8 ครั้งนะคะ เลิศเลิศเด้อ
Deposit photos music.
เลิศ โอเคค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลิ้นจี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องลิ้นจี่ขยี้หมวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Deposit photos music.